รถดีอุบลสวัสดีครับ วันนี้รถดีอุบลเรามีคิวนำส่งรถคันนี้นะครับ Toyota Revo สีขาวมีคอกคันนี้ให้กับลูกค้าที่อำเภอปทุมราชวงศานะครับ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ รถคันนี้ได้รับการตรวจสภาพจากขนส่งแล้วเรื่องทะเบียนผ่านนะครับ สัญญาอนุมัติแล้ว นะครับ รถคันนี้ ได้ตรวจเช็คทุกระบบแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองอากาศลมยาง นะครับ ทุกอย่าง perfect แล้วก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วครับ เมื่อทุกอย่างพร้อมก็ไม่ต้องรออะไรเลยครับ เราเจอกันที่อำนาจเจริญครับ ไปครับ
ครับสวัสดีครับ
อีกจะขั้นน้ำยังเนี่ย
มักอยู่อ่ะ
แนวนั่นโอ้ยมัก
ครับหลังจากที่เราเดินทางออกจากอุบลราชธานีมานะครับนำรถ Revo สีขาวตอนเดียวคันนี้มาส่งให้กับลูกค้าอยู่ที่อำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ แล้วก็ลูกค้าได้อยู่กับเราแล้วนะครับ ได้ตรวจสภาพรับรถแล้ว ลูกค้าถูกใจไหมครับ
ถูกใจครับ
ถูกใจครับมีคำพูดอย่างอื่นไหมครับ <laughs> ถูกใจจนพูดไม่ออกเลยนะครับ ต้องขออนุญาตลูกค้าว่าจะนำเอา คลิปนี้ลงในเพจ Facebook ของรถดีอุบลนะครับ จริงๆแล้วเราก็เดินทางมา เพิ่งมาถึงนะครับ แต่ก็ทุกอย่างสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ เราต้องขอบคุณลูกค้าชาวอำเภอปทุมราชวงศาแล้วก็ชาวจังหวัดอำนาจเจริญมากนะครับ ที่ไว้วางใจใช้บริการของรถดีอุบลนะครับ ฝากถึงลูกค้าทั่วๆไปนะครับ ที่อยู่กับเราที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าท่านสนใจที่อยากจะได้รถอยากจะดูรถนะครับ ติดต่อเข้าไปที่ Facebook รถดีอุบลนะครับ หรือจะเข้าไปลิงก์เข้าไปที่QR code Line ของรถดีอุบลได้นะครับ ทุกคำถามจะมีคำตอบ นะครับ ทุกอย่างมีคำตอบให้กับท่าน รถคันนี้ดาวน์ 20 บาท ส่งฟรีทั่วไทย นะครับ วันนี้เราที่มาที่อำนาจเจริญนะครับ วันหน้าเราจะไปที่ไหนค่อยรู้กันอีกทีครับ วันนี้สวัสดีครับ